สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าวนะคะ บุ๋ม ปนัดดาร่ำไห้กลางไลฟ์สด พบผู้ใหญ่บางคนทำงานเอาหน้า สร้างภาพ ปกปิดข้อมูลโควิด -19 และหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาช่วยเหลือนั้น ก็ได้ปรากฏคลิปสะเทือนใจแฟนคลับ โดยเจ้าตัวได้ออกมาตัดพ้อ หลังจากที่ได้ไปช่วยเหลือกลับไม่ได้การตอบรับ และรู้สึกเสียใจที่คนที่มีอำนาจบางรายนั้นไม่เห็นแก่ประชาชนที่เดือดร้อนอย่างแท้จริง โดยหลังจากที่เจ้าตัวได้พูดไปสักพัก ก็ถึงกับหลั่งน้ำตา เพราะว่าราชการบางรายนั้นทำงานเอาหน้า สร้างภาพ ปกปิดข้อมูลโควิด -19 โดยเจ้าตัวนั้นได้รอเวลาแฉสำหรับบุคคลที่มีการโกงชาวบ้าน เราลองมาฟังคลิปไลฟ์สดจากคุณบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีกันนะคะ
ตอนนี้สามารถคอมเมนต์ได้ไหมอะ ฮัลโหล แปลกจัง ทำไมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าบ่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามองไม่เห็นเลยว่าทำไมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ ไม่รู้น้อง เดี๋ยวต้องถามแอดมินว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะพี่ได้แต่เข้านะคะ เข้าไม่เป็นด้วย ทำไม่เป็นด้วย <laughs> ไม่เห็นคอมเมนต์ ทำไมฉันไม่เห็นคอมเมนต์ มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ ตอนนี้ รถให้อยู่ มีเสียงไหม
มีเสียงแต่ไม่มีคอมเมนต์
แปลกจัง ไม่เห็นคอมเมนต์เลย เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เกิดโดนบล็อกหรืออะไรก็ something สัญญาณอาจจะอ่อนแอเกินไป แต่ผมจะเห็นนะว่าใครเข้ามาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ได้แต่ทำโครงการต่างๆไปเรื่อยๆนะคะว่าทำโครงการอะไรไว้บ้างทำ เรื่องราวดีๆอะไรไว้บ้างก็ค่อยๆลงเพื่อเป็นสะพานบุญซึ่งบุ๋มเองก็เห็นหลายต่อหลายคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะเริ่มทำนู่นทำนี่ดีใจมากเลยอะที่แบบ เราจะเห็นคนที่แบบพอจะทำอะไรได้ทำเลยนะคะแล้วก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองพอทำได้ช่วยโพสต์บ้างอะไรบ้างสำหรับโรงพยาบาลต่างๆที่ขอความช่วยเหลือ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกดีจังแต่มันก็แบบ ได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างอย่างเช่น ผู้ใหญ่เองกลับกลายเป็นว่าชุด PPE ที่บริจาคไปบางที่นะคะผอ.โรงพยาบาล มีการ กักตุนไว้เองค่ะ เดี๋ยวนะมันทำยังไงมันถึงจะเห็นคอมเมนต์เนาะ อยากเห็นคอมเมนต์จังเลยอ่ะ เขาไม่บอกไหมว่าทำยังไงได้บ้าง จะเอางี้คุยเล่าอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่ะดูเครื่องนี้ นี่ดูสองเครื่อง นะคะ นี่ดูสองเครื่อง สะดวกแชทไหมคุณสุปัญญาไม่สะดวกครับไลฟ์อยู่ครับ ทำไมก็ต้องให้เรามาจ้างแชทตอนนี้แล้ว หาทางออกให้กับประชาชนและประเทศชาติหน่อย เมื่อเช้ายังมีคนไปวิ่งที่สวนลุมเต็มไปหมดเลย คือมันยังไม่ชัตดาวน์อย่างจริงๆจังๆซึ่งผมก็เข้าใจว่าบางคนก็จะเข้าใจว่า ฉันแข็งแรงฉันร่างกายแข็งแรงฉันไม่ติดหรอก อย่างเงี้ย จริง นะคะ ล่าสุดเอาพูดเรื่องผอ.โรงพยาบาลก่อนมี ฉันว่าเดี๋ยวข้อความมันคงจะหลุด อีกไม่นานหรอก มันมีผอ.โรงพยาบาลหนึ่งนะคะ กักชุด PPE ไว้เพื่อเอาไว้อวดผู้ใหญ่ นะคะเพื่อเอาไว้อวดผู้ใหญ่เท่านั้นเอง ปัดซ้าย แม่ก็ทำแล้วลูกนี่ให้ดู ปัดซ้าย ปัดซ้ายแล้วแม่ปัดแล้วลูกก็พอทำเป็นอยู่ แต่มันก็ไม่ขึ้นมันขึ้นแบบว่าใคร is watching อย่างเดียวเลยอะของแม่ แม่ก็เลยต้องมาดูของพี่เคเขา คือเอางี้ผอ.นะ เก็บ PPE ไว้เองที่ส่วนกลางแล้วไม่ให้เบิก เพื่อที่จะได้อวดผู้ใหญ่ เวลาผู้ช่วยรัฐมนตรีมาตรวจ ว่าตัวเองจัดสรรของเพียงพอและยังมีเหลืออยู่เพื่ออะไร ดูความเหี้ยของคน หน้าตาผลงานสำคัญกว่าความเป็นอยู่ของหมอ หมอต้องเสี่ยงชีวิตแล้วแม่งไม่พอจริงๆหรอ ทุกวันนี้1ชุดต่อ1วันเหรอ คุณลองทำงานชุดเดียวทั้งวันโดยห้ามออกมากินข้าวดิ หมอไม่สามารถออกมากินข้าวได้เลยอะ ต้องส่งอาหารไปข้างในหมอไม่สามารถพักได้เลยเพราะความเหี้ยของคน ความเหี้ยของกลุ่มที่2คือ ขายของราคาถูก โดยได้ไม่คำนึงถึงว่าชุดมันเกรดไหน มันเกรด industrial หรือเกรดที่ไม่มีการ sterilize คุณเสกสิทธิ์ยังไม่สะดวกแชทค่ะ คุณ คือเอาอย่างนี้ คือ ชุดมันไม่ได้ว่าต้องเน้นราคาถูกอะที่ไปเดินหาซื้อกันแล้วบางคนนะเป็นติดล็อตจากจีน นะคะ มันติดล็อตจากจีนแล้วเป็นยังไงพอติดล็อตจากจีน เงินไปกองไปจมอยู่ที่ไอ้พวกที่เอาเข้ามาน่ะ แล้วของไม่ได้อ่ะ รัฐบาลจะซื้อเรือลำใหม่ เลิกไปแล้วนี่คุณ ใช่ไหม ยกเลิกไป มันเสียใจ ล่าสุดไฟป่า เจ็บอยู่2เรื่อง เรื่องแรกหัวหน้าหน่วยบางคนให้ปิดเรื่องไม่ขอรับบริจาค เพราะว่ากลัวจะรู้ว่า ตัวเองไม่จัดสรรงบลงมาข้างล่างไม่มีจะกินข้างล่างไม่มีจะสู้ไม่สามารถสู้ไฟป่าได้อุปกรณ์มีไม่เพียงพอหิวก็หิวเพราะว่าขึ้นเขาทีมันต้องไปไกล หมกเม็ด ให้ปิดรับบริจาค เพราะจริงๆงบข้างบนเขาก็ต้องถามนี่เอ้ยทำไมคุณบุ๋มต้องออกมาช่วยทำไมคุณบุ๋มต้องยังไง ก็กูส่งเงินให้ไปแล้วลงงบมาแล้ว แล้วยังไงทำไมไม่มีงบทำไมไม่มีเงิน ก็ตรงกลางมันแดกไงครับ ทีนี้พอข้างล่างมันเริ่มโพสต์ขอรับบริจาคเพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมี สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ หัวหน้าก็ดิ้นไง หัวหน้าก็ดิ้น กลัวแดง กลัวที่แดกไว้มันแดง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งระบบทั้งโควิดทั้งระบบทั้งไฟป่า แดกกันทั้งนั้น ปนัดดาไป ไม่สนครับ คุณจะกินคุณจะทำอะไรเรา support ตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นทีมไฟป่า เราสงสารคนที่เป็นมดงานจริงๆเราสงสารคนที่ทำงานตรงนี้จริงๆไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับผมเพราะเราคือองค์กรการกุศล และเรา support เจ้าหน้าที่ที่ ทำงานจริงๆ ดังนั้น ถ้าการทำงานในครั้งนี้มันต้องไปชนกับผู้ใหญ่ หรือเกิดอะไรขึ้นมา ให้ทุกคนรู้ไว้ว่านะวันนี้ผมทำงานจริงใจนะ ผมสู้นะ ยังไม่ได้พักไม่ได้หยุดนะ แล้วเรากำลังจะเจอกับอะไร อย่าให้ถึงจุดที่เราต้องออกมาแฉ เพราะเราถือว่าเราทำงานเพื่อการกุศลทำงานเพื่อประชาชนไม่ได้เกี่ยวกับการทำงาน ไปเอาใครลงเอาใครขึ้นเอาตำแหน่งไหนตอนนี้มึงไม่ควรคิดเรื่องตำแหน่งแล้ว ปากท้องคนประชาชนจะแย่หมดแล้ว เราจะตายแล้ว มันต้องช่วยกันแล้ว แต่คนบางคนยังเอาแต่เรื่องธุรกิจส่วนตัว มีบางกลุ่ม ขอ อย่างของชุด PPE บุ๋มอะ สโมสรประธานอะไรไม่รู้มาขอ คุณประพันธ์แม่ยังไลฟ์อยู่ไม่มีเวลาไปช่วยหนูค่ะลูก อย่าเพิ่งมาขอตอนนี้ ล่าสุด มีถึงขนาดที่ว่า มหาเศรษฐี จากต่างประเทศสามีภรรยาคู่หนึ่ง ติดต่อมาค่ะบอกว่าจะมอบของให้บุ๋มไปบริจาคให้หมอ เพราะเขาไม่อยากผ่านผู้ใหญ่ เพราะเขาเห็นภาพอะไรบางอย่างเห็นข่าวอะไรบางอย่าง ถึงขนาดนี้แล้วอะ เราจะทำอย่างไรกับพวกโกงกินดีคะ เราจะทำอย่างไรกับพวกที่ไม่เห็นถึงความเดือดร้อนของคนทำงานดีคะ ช่วยบอกบุ๋มหน่อย บุ๋มไม่ใช่คนใหญ่คนโตอ่ะ บุ๋มแค่ดาราคนหนึ่ง ที่มีความตั้งใจอยากจะช่วยเหลือประชาชนเหมือนคนอื่นๆ เหมือนพี่น้อง คนไทยตาดำๆทุกๆคน ช่วยบอกผมทีว่าเมื่อเราเจอคนที่เหี้ยแบบนี้ เราจะทำยังไง เอาของที่ประชาชนไปบริจาคไป กักตุนไว้ไปเก็บไว้ในส่วนกลาง โรงพยาบาลสามพยางค์ เอาไปเก็บไว้ในส่วนกลาง และเพื่อ เอาไว้ให้โชว์กับรัฐมนตรีช่วยว่าเวลามาตรวจงานหรือสสจ.มาตรวจงานแล้วจะได้บอกว่าผมจัดสรรของได้เพียงพอไม่ต้องอะไรมากผมทำได้ผมเอาอยู่ คุณไม่เห็นคุณไม่ฟังเสียงของหมอพยาบาลทั่วประเทศไทยที่ออกมาเยอะแยะมากมายขนาดนี้หรอ ไม่เลยหรอ ไม่ฟังเสียงเขาสักนิดเลยหรอ ว่าเขา ลำบากขนาดไหนของขาดขนาดไหนประชาชนขาดขนาดไหน ไม่ฟังสักนิดเลยหรอ แม่ง ขอโทษ คุณหวานเย็นไม่สะดวกแชทค่ะขออนุญาตคุยส่วนรวมก่อนนะคะ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หนักขนาดไหนคุณรู้ไหม จังหวัดที่ห่างไกลความเจริญมันไม่เหลืออะไรเลยมันไม่มีความช่วยเหลือ คุณรู้ไหม มันไม่รู้จะพูดอะไรออกอ่ะเวลาเห็นข้อความที่แอบส่งกันมาหมุมไม่กล้าโพสเลยนะคุณ เพราะเราถือว่าณวันนี้เรายังกัดฟันตั้งใจไม่คือเหตุผลว่าทำไมผมนอนไม่หลับเลยอ่ะ แล้วจอดรถไว้แป๊บหนึ่งนะพี่เค มันเลยแบบ นอนไม่หลับเลยพูดตามตรงนอนไม่หลับจริงๆว่า มันจะช่วยยังไงได้วะ ไอ้เราก็ไม่ใช่คนที่จะไปเล่นการเมืองไม่เลยแล้วก็ไม่คิดด้วย แต่เมื่อเจอแบบเนี้ย ได้แต่คิดมาก็สรุปสารตะคือ เราก็ บริจาคของเราต่อไป เราก็สู้ของเราต่อไป อันไหนที่มีผู้ใจบุญที่แบบมั่นใจเชื่อใจในตัวบุ๋มบุ๋มก็ สู้ของบุ๋มต่อไป ได้แต่ทำแบบนี้ค่ะ งดจ่ายเงินสส ไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้มันมีอย่างนี้เกิดขึ้นจริงๆค่ะพี่น้องประชาชนค่ะ ล่าสุดผู้ว่าราชการตามหาคนที่ออกมาประกาศขอบริจาคตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดต่างๆว่าใครเป็นคนออกมาขอบริจาค คุณถ้าคุณคิดจะหวด เด็กที่มันขาดของจริงๆเนี่ย มันควรจะไปหวดไอ้พวกหัวหน้าไหม ว่ามันแดกอะไรไปบ้าง ว่ามันเอาเงินไปไว้ตรงไหน ไม่ใช่มาหวดตัวเล็กตัวน้อยเพราะของมันไม่พอมันถึงต้องออกมาถ้าของมันพอมันจะออกมาทำไม อย่าให้ไล่เลียงจังหวัด อย่าให้ถึงจุด คุณ ตอนเนี้ยดังนั้นคำถามที่ผมกำลังจะถามทุกคนก็คือ พวกเรากำลังสู้กับอะไร เรากำลังสู้กับโควิด หรือเรากำลังสู้กับอีโก้ของผู้ใหญ่บางคน เอาหน้าตัวเองเป็นหลัก กลัวแผลมันเวอะ ว่าแดกอะไรไปบ้าง ยิ่งทำยิ่งเห็นยิ่งทำยิ่งรู้ยิ่งทำยิ่งเจ็บยิ่งทำยิ่ง และฉันจะไม่ยอมร้องไห้กับพวกนี้พวกขี้เกียจพวกนี้หรอก แต่สักวันฉันจะร้องไห้ด้วยความดีใจที่ เห็นรอยยิ้มของทีมแพทย์เห็นรอยยิ้มของทีมเจ้าหน้าที่ไฟป่า ประสบความสำเร็จมากกว่า ฉันจะรอร้องไห้วันนั้น ด้วยกันกับทุกๆคน ถ้าใครรู้วิธีการสู้ ช่วยบอกผมด้วยแล้วกัน แต่ณวันนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในองค์กรทำดีผมขอบคุณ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 เป็นร้อยล้านคำ ขอบคุณขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่ ให้เราเป็นสื่อกลางในการทำงานตรงนี้ ขอบคุณที่ให้เรา ได้ช่วย เป็นอีกแรงหนึ่งแล้วอยากจะบอกผู้ใหญ่ว่า อย่ามายุ่งกับหนูเลย หนูแค่อยากช่วยหนูแค่อยากทำในสิ่งที่หนูทำได้ อย่ามาเอาของจากหนูไปเลยไปยืนถ่ายรูปอย่ามาทำอย่างนี้เลยค่ะ มีผู้ใหญ่บางคนมาขอของจากหนูเอาไปยืนถ่ายรูป มาตัดของจากเราไปเพราะหาของไม่ได้ อย่าทำอย่างนี้เลย หน้าคุณไม่ได้ใหญ่กว่าน้ำใจของคนหรอก แล้วหนูจะปกป้องทุกบาททุกสตางค์ของประชาชนที่ให้หนูมา หนูไม่ยอมโกรธหนูเกลียดหนูก็ได้ไม่ส่งงานให้หนูต่อก็ได้ แต่หนูจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นเด็ดขาด โอ้ยว่าจะไม่ร้อง เอาล่ะ ไปละร้องไห้แล้วไปเอาละ มันเครียด อาทิตย์ที่ผ่านมายอมรับว่ามันมีทั้งความเครียดมีทั้งแบบ ความกดดันหลายๆอย่างมีทั้ง ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยร้องไห้เลยอะ เนาะใช่ไหมตั้งแต่ผมทำองค์กรทำดีมาไม่เคยมานั่งร้องไห้เคสอย่างนี้เลยให้ตายเถอะ เพราะมันเห็นความเครียดของทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างๆในพื้นที่ เห็นภาวะที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแบบสงสารน่ะ คุณต้องดูข้อความที่พวกที่แบบพยายามมาขายของบุ๋มอีกอะ ของแม่งยังไม่เข้ามาเลยค้างอยู่ที่จีนมั่งอะไรมั่งมึงก็บอกจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาได้ยังไงอะ ของมันไม่ผ่านหรอกอย.ก็ต้องสแกนนู่นก็ต้องสแกนตราบใดที่มันไม่ของกูไม่ซื้อ ไม่เชื่อคำหลอกลวงใครทั้งนั้นแล้ว แต่ก็จะทำต่อ ร้องเสร็จเช็ดน้ำตากูทำต่อ ได้แค่นี้ว่ะได้แต่บ่น เขาบ่นหน่อยเนาะ ตามหัวข้อที่เขียนไว้เลย บ่นไปเรื่อย บ่นไปหน่อย บ่นแล้วก็ทำต่อแต่ถ้าเกิดใครที่มีวิธีในการ สู้คนพวกนั้นบอกหนูหน่อยนะหรือพี่ไปช่วยหนูหน่อยนะ หนูไม่ไปสู้รบปรบมือกับผู้ใหญ่พวกนั้นหรอกหนูแค่องค์กรเล็กๆ ที่ไม่คิดว่าจะมาทำโปรเจกต์ใหญ่ระดับชาติเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ทั้งโควิดทั้งไฟป่า แต่หนูก็จะทำ แล้วเราก็จะทำต่อไป นะคะ ถ้าบุ๋มสามารถใช้ตัวเองเป็นกำลังสำคัญในการช่วย โครงการอย่างนี้ได้ให้มันเดินต่อไปได้บุ๋มก็จะทำ ต่อให้แผลในปากแม่งจะเพิ่มมาจาก30แผลจาก2แผลตอนนี้ ก็ปล่อยมัน ถ้ามันช่วยคนได้มันต้องทำเอาเป็นว่า ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคเข้ามา จะทำให้ดีที่สุด จะทำให้ดีที่สุด ตาม คำสาบานที่เคยให้ไว้ตอนที่ได้นางสาวไทย ว่าหนูจะอุทิศ ตำแหน่งและชื่อเสียงนี้เพื่อประเทศชาติตลอดไปแล้วหนูทำมาตลอดจริงๆค่ะ20 ปี แล้วหนูจะทำต่อ เอานะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ฟังบุ๋มบ่น ขอบคุณที่ฟังบุ๋มบ่นขอบคุณ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาเดี๋ยวไปแพ็คของต่อ ทำต่อเนาะ และติดตามกันได้นะคะขอบคุณมากรักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ